ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ หลังจากฝนตก เกษตรบ้านสวนอินดี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศหลังฝนตกนะครับ อยู่ที่โคกหนองนา เมื่อคืนฝนตกอย่างแรง เดี๋ยวมื้อนี้เราก็ออกมา เลาะเบิ่ง โคกหนองนาเรานะครับพี่น้อง ก็สิพาไปหาเอา หน่อไม้เอาปลีกล้วย หน่อไม้ไปว่าจะแกงเนาะครับ โคกหนองนาเราก็สิได้ มีของอยู่ประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง มันนี่ครับ ก็ หน้าฝนสิเบิ่งเป็น สี่หกหกจักหน่อยเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าพวกต้นไม้เพิ่นก็กำลัง ถอดใบขึ้น ต้นสักก็กำลังสิเริ่มขึ้นนะครับ ต้นกล้วยที่ปลูกไว้ตอนแล้งๆเพิ่นก็เริ่มสิขึ้นมาแล้ว <coughs> นี่นะครับ บรรยากาศของ โคกหนองนาเราก็สิประมาณนี้นะครับก็สิรกๆแหน่จักหน่อย นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาสิได้ออกมาปานใด ออกมาก็ แต่ละชั่วโมง บ่พอสิได้เฮ็ดหยังนะครับ เพราะว่าเป็นช่วง เอาบุญซะก่อนเป็นบุญ เดือนหก บุญบั้งไฟ ภารกิจก็มีหลาย ก็เลยต้อง เอาบุญนำเพิ่นก่อน ทางด้านนี้เป็นทางที่เพิ่น เฮ็ดนาปกตินะครับพี่น้อง ก็เกิดแหน่บ่เกิดแหน่หลังจากโดนฝนไป นี่แหละครับ ของการเฮ็ดนา ทางแค่ๆพุ่น เพิ่นก็บ่ทันได้เฮ็ดได้หว่านเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งหน่อไม้กันเลยนะครับ บ่ได้ออกมาหลายมื้อหน่อไม้ก็สิ เกิดขึ้น นะครับประมาณนี้เนาะ สองหน่อใหญ่เลยครับพี่น้อง สามหน่อ เราก็สิเอาหมดทุกหน่อแหละครับ อีกทางนู้นก็สิมีอีก สองกอก็สิมี หน่อทุกกอนะครับพี่น้อง แล้วก็สิเอาหน่อไม้ไป แล้วก็สิไปเอาปลา นะครับไปไว้ถ้ากิน เราโดยเราบ่ต้องไปซื้อนะครับ มีปลามีหน่อไม้ มีหลายๆอย่างเราบ่ต้องไปซื้อแล้วครับพี่น้อง นะครับเฮ็ดโคกหนองนาก็สิมีประมาณนี้บ่อึดอยู่อึดกินนะครับ ก่อนนี้ครับมีอยู่สองหน่อเด้อ ต้นกล้วยก็เริ่ม จะ ขึ้นโค่นขึ้นหยังมันแล้วครับ ต้นละ หวีสองหวีครับ เพราะว่ากล้วยก็ขึ้นโค่นแล้ว เดี๋ยวมีเวลาก็จะมา ตัดออก ขุดปลูกใหม่นะครับ ถ้าเราบ่ปลูกใหม่ มันก็ยิ่งจะ เขี้ยน้อยลงไปเรื่อยๆครับ ต้นพร้าว สิเข้าสามปีแล้วครับ เดือน สิงหากันยานี่ก็ครบสามปีครับ จักปีเขาจังสิ ออกลูกออกผลให้เรา ก็ต้องมาเบิ่งกันนี่ครับ เพราะว่า เพิ่นขุดขึ้นมาให้ ดินนี่ สุดยอดครับเป็นดินดาก มันก็เลย ปลูกยิ่งก็ยากจักหน่อยแต่ว่า ห่มฟางไปแล้วสองปีครับ นี่ครับ เราก็สิห่มฟางไว้ประมาณนี้ครับ หลังจากเกี่ยวข้าวนาปีเสร็จเราก็สิมาหอบฟางขึ้นห่ม ทุกปีทุกปีครับ ก็ต้องรอเวลาสำหรับ ปรับปรุงดินครับ เพราะว่าพื้นที่เรา มันบ่ติดถนนมันเข้ามาบ่ได้ พู้นนะครับระยะทาง ประมาณ สองร้อยเกือบสามร้อยเมตรครับ ระยะทางที่เราเข้ามาก็เลยเอาปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังเข้ามาบ่ได้ครับ เพราะเพิ่นเฮ็ดนาสองครั้งบ่มีเวลาสิแห้งครับ โอกาสสิเอาปุ๋ยเข้ามาบ่ได้ นอกจากแบกครับพี่น้อง นี่ครับ เกษตรบ้านสวนอินดี้ก็สิพามาเบิ่ง บรรยากาศหลังฝนตกก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเช้านี้ก็ ลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ